ดูทีมที่น่าสนใจครับก็คือทีมนี้เป็นพืชครับที่มี damage ทุกใบและก็ใช้การลีฟี่ครับโดยที่เขาจะใช้ลีฟี่เนี่ย combo กับ cover ครับแล้วผมสังเกตแล้ว damage ค่อนข้างหนักทีมนี้เขาจะมีป๊อกกี้นะครับเอาไว้โยกหลบใส่เกราะแล้วก็มีการ์ดที่เป็น Little Pear ครับเอาไว้ตีแรงขึ้นเป็นทีมพืช damage แล้วก็ใช้ใบไม้ครับซึ่งผมว่า น่าจะเป็น meta ได้เลยเพราะว่า damage ค่อนข้างหนักมากครับเดี๋ยวดูเขาเล่นนะครับ อันนี้เขายังไม่มี cover สักใบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาดูตอนเขาใช้ damage เมื่อกี้เขาจะใช้ไปแล้วล่ะตอนต้นเกม จะดูตอนเขามี cover แล้วกัน ผมก็ต้องใส่เกราะครับเพราะว่าทีมเขามีแครอทเยอะ ถ้าผมไม่ใส่เกราะเลยผมจะเสียเปรียบมากเพราะว่าเขาจะเอาแครอทแล้วก็โขกผมรัวๆอ่ะดูนะครับอันนี้เขาตี68โยกมา นี่ครับตี25 3รอบคือ75ครับตีสุ่ม คือไม่มีใบไม้นี่จะตี25 3รอบนะครับคือตีสุ่มอ่ะผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ใส่พิษครับ ผมก็ใส่แยมไปเพราะมันเขาไม่มีเกราะมันได้ลด damage ด้วยโหดูครับตานี้ผมไม่มีเกราะ แครอทเข้ามารัวๆครับโอ้โห ตีฟรีอีสปอร์ตครับ นี่คือตอนผมมีเกราะแครอทเขาไม่ขึ้นเลยนะตาผมไม่มีเกราะแครอทเขาขึ้นรัวๆเลยอันนี้เขาเก็บแครอทครับ นี่ครับ ผมก็ใส่เกราะครับใบเดียวพอไม่เป็นไร ผมต้องหล่อยพิษเขาด้วย อ่ะอันนี้เขามีใบไม้2นะครับ นี่ครับก็ตีครับโอ้โหแครอทขึ้น2ครับ โอ้โห ขึ้นรัวๆครับโอ้โห เขาเก็บแครอทไปใบหนึ่งแครอทที่ใช้ไป turn ก่อนก็ขึ้นอีกใบหนึ่งครับโคตรคุ้มครับ อันนี้ผมไม่น่าใช้โคทาโร่นะผมลืมดูว่าเขาโดน taunt อยู่ผมน่าจะใส่พิษกระเกาะพออันนี้ผมพลาดเอง อ่ะตอนนี้เขามีใบไม้3นะครับเดี๋ยวดูเขายิงนะครับ ดูครับยิงใบละ63ใบ180ครับแรงมาก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายท้ายคลิปอีกทีนึงว่าทำไมการ์ดใบไม้มันแรงครับโอ้นี่ครับ ก็ผมว่าผมจะเริ่มเจอทีมใบไม้เยอะขึ้นแล้วครับแล้วผมว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างเก่งครับ นี่ผมหล่อยพิษเขาให้เขาตายอย่างน้อย2ตัวครับ นี่ครับดูครับเขาเหลือการเล่นแค่ใบเดียวครับ เรียบร้อยครับ ผมก็เปลี่ยนการ์ดครับนี่ผมใส่ไปการ์ดก็เพราะเรื่องนี้แหละปุ๊บปุ๊บ ใส่พิษครับ จบครับเขายอมแพ้เรามาดูใบไม้กันครับว่าทำไมใบไม้มันถึงโหดนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังต่อนะครับ
นี่ครับ
ดูครับยิงใบ
เขายิง เขากินใบไม้ 3ใบครับ
ตอนนี้ก็มีใบไม้ 3นะครับเดี๋ยวดูเขายิงนะครับ
เขายิงฮิตละ
60ครับแปลว่า3ใบเนี่ยมันไปเพิ่ม damage 30แปลว่า3ใบเนี่ยมันคือ damage เพิ่มฮิตละ30นะครับ เพราะจากฮิตหนึ่งเนี่ยจาก29มันก็เลยบวก30เป็น59เขาเลยยิงผม59 3ใบครับ